พี่อ้อนวันนี้มีอะไรมารีวิวหนูอีกแล้วค่ะ
วันนี้พี่มี
เป็นอะไรเอ่ย
ของดีเลยจ้าทิชชู่ค่ะ
ทิชชู่
สกอต
งงมาก
งงมาก
<laughs> ใช้แล้วรู้สึกว่ามันดีใช่ไหม
ใช่ พี่จะตามหาทิชชู่ที่แบบโอเคสำหรับตัวเองนะ ใช้มาตั้งแต่แบบถูกไปถึงแบบที่มันแพงหน่อยนะ
แพง เล่าแบบถูกก่อนหมายถึงว่ามันเป็นยังไงแบบถูก
อ่ะ แบบถูกเนี่ยบางทีมันแฟบคือมันบางมากแป๊บเดียวมันก็หมดอะนะแล้วก็กระดาษมันจะมีความยุ่ยๆหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ย
มันจะมีความบาดด้วย
ใช่ก็เลยลองดูแบบแพงบ้างแบบแพงก็หนาบางทีกลิ่นมันก็มีความฉุนมาก
สารเคมีอะเนาะหนูเคยได้กิน
ใช่ใช่แต่พอมาเจอตัวนี้เจอแบบบังเอิญใช้คำว่าบังเอิญเพราะว่ารีบๆเราก็หยิบมาแล้วเราเอ๊ะทำไมมันมีกลิ่นด้วย
มันหอม
หอมทุกวันนี้ก็เลยใช้กลิ่นนี้เลย
คือความพิเศษของอันเนี้ยคือมันมีกลิ่นหอมใช่ไหมคะหนูขอดม
ใช่ใช่ลองดู
เฮ้ยหอมจริงหอมจริงค่ะท่านผู้ช่ม
ใช่ ใช แล้วกลิ่นมันเนี่ยไม่ใช่ว่าซื้อแล้วก็เปิดเอาไว้ในห้องน้ำหรือว่าไว้วางไว้ตรงไหนเนี่ยทิ้งไว้มันจะกลิ่นหมดนะกลิ่นมันยังมีอยู่
อ๋อเอ้ยต่อให้
เดือนนึงมันก็อยู่จ้ะ
จริงเหรอพี่อันนี้โม้หนูวะเนี่ย
ไม่โม้อันนี้เรื่องจริงอันนี้ลองมาแล้วอันนี้ลองมาแล้วหอมตลอดแกะให้ดู
จริงเหรอเฮ้ย ถือว่า save ค่าน้ำหอม
ใช่ในห้องน้ำได้เลยเอาไปวางเรียงกันเลยค่ะกลิ่นมันออกอะไรเงี้ย
ในห้องน้ำด้วย งงมาก1 เดือนยังอยู่เนี่ย
ใช่แล้วมันเป็นกลิ่นอะไรนะเนี่ย
กลิ่น natural fresh
ก็เฟรชใช่นี่แหละหอมมากชอบมากเลยทุกวันนี้ก็ใช้นะลองดูดึงดูใช่
อ๋อ ดม อุ้ยอุ้ยหอมมาก
หอมใช่ไหม
พี่ออนหอมสัมผัสผ้าก็คือว่าดี
ใช่ ซับน้ำหรือว่าอะไรน้ำหกอะไรเงี้ยซับได้เลยก็หอมมาก
ไม่แต่แค่หอมหนูก็ให้ผ่านแล้วอะ
ใช่ไหม ใช่ไหมแล้วราคานะ
หอมมากเท่าไหร่คะเท่าไหร่
94 บาทเอง
เฮ้ย ไม่ถึง100
ใช่ได้6ม้วน
เฮ้ย
6ม้วนนี่ตก 15.6 เนาะ
15.66 ก็ปัดไป
ก็โอเคนะ
โอเคโอเคเลยค่ะ
ใช่พี่เคยเห็นเขาขายอยู่ในเซเว่นขายแยกเนี่ยประมาณ19 บาทเนาะแพ็ค ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นไก่ตกอ่ะ ไก่ตก อ่ะก็ตัดเข้าด้วยฉากเมื่อกี้
โอเค อ่ะ อ่า
โอเคราคาตกชิ้นละ16 บาทใช่ไหมพี่ออถ้าปัด
10 ใช่ 15 15.66ก็ปัดเป็น16 บาทโลตัสก็มีบิ๊กซีก็มี
บาท นุ่มถึง3ชั้นดูดซับสิ่งสกปรกจากผิวได้อย่างหมดจดสะอาดไม่ทิ้งขุยแม้แต่เปียกน้ำโอ
ใช่ ใช่ นี่ ดูข้างหน้าดิมันลื่นใช่ไหม
้ใช่เด็กก็ใช้ได้เลยหมายถึงไม่ทำร้ายผิวใช่ไหมถ้างั้นก็ป้ายยา 1เดือนกินไม่หมดนะคะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช่ อันเนี้ย อ่า ใช
มาเม้นบ่อกเราด้วย
หอมมากค่ะอันนี้ที่หอมนะเอามาใช้
มันทำให้ดูน่าใช้ขึ้นมา
ใช่ความนิ่มมันด้วยเนาะก็ให้ฝากทุกคนลอง
ใช่ค่ะ เอามาป้ายยากันวันนี้จากพี่ออนค่ะ
ไป
<laughs> บ๊ายบาย